มาบัดนี้สิมาเว้าความเหนือธรรมชาติที่คนธรรมดาแบบพวกเฮาบ่สามารถฮู้ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความบังเอิญหรือบุญพาวาสนาที่มีต่อกันมากันแน่ หลังจากที่ข่อยลงคลิปไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วว้าย <laughs> มันก็บ่โดนปานนั่นดอก มันคายาก มันคายากก็เลยบ่ได้ต่อมา สิมาต่อคลิปนี้ละจ้า จากคลิปที่แล้วที่ข่อยเว้าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับลำแสงจากช่องเขาที่เป็นรูปทรงพญานาค แล้วพวกเฮาไปตรงจุดนั้นพอดีแม่นบ่ แล้วก็ได้เห็นงูเขียวเลื้อยขึ้นยอดถ้ำภูเขา มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติก็ได้ เพราะพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ธรรมชาติที่มีต้นไม้หินดินน้ำอยู่รอบๆ สัตว์ต่างๆก็ต้องมาอาศัยอยู่อยู่แล้วแม่นบ่ แต่โตข่อยก็บ่ได้เห็นเองเด้ อันเนี้ย เพราะว่าข่อยมีความรู้สึกแปลกๆ วิวๆ ก็เลยบ่ได้เข้าไปตรงจุดนั้น คนที่เห็นก็คือน้องสาวแล้วก็ลูกๆของข่อยที่เพิ่นพากันย่างเข้าไปทางในแล้วไปเห็น พอเพิ่นเห็นเพิ่นก็ฟ้าวออกมาเว้าสู่ข่อยฟังเด้พี่น้อง ว่า ฉันเห็นงูเธอ ฉันเห็นงู ฉันเห็นงู เอ้ย ฉันเห็นงูเขียวเลื้อย เพิ่นว่า เอ้ย ทางนี้ก็ขนลุกแล้วพี่น้อง ดีแล้วข่อยบ่เข้าไปแหม เพราะว่าข่อยเป็นคนย้านงู แต่การที่เห็นงูนั่นมันก็บ่แม่นเรื่องบังเอิญเด้อ แต่ว่าข่อยบ่ขอเว้าดอกอันนี้ ถ้าหมู่เจ้าอยากฮู้ให้หมู่เจ้ามาสัมผัสเองเด้อพี่น้อง หม่องนี้ คลิปที่แล้วพวกเจ้าก็สิเห็นอยู่ตั๊ว ตอนหมู่ข่อยเอาอาหารไปให้ลิงก่อนที่จะเข้ามาในถ้ำนี่แม่นบ่พี่น้อง ข่อยสิบอกเลยว่าลิงอยู่หน้าถ้ำนั่นหลายแฮงพี่น้อง แต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นหยังลิงคือบ่มาเพ่นพ่านอยู่หน้าถ้ำหรือว่าในถ้ำ และแม้กระทั่งปลายอุโมงค์ถ้ำที่เฮาแนมขึ้นไปก็บ่เห็นลิงเลย ทั้งๆที่มีลิงนั่นหลายแฮง ก่อนพวกข่อยสิย่างมาหน้าถ้ำแม่นบ่ มันก็ยังมาขอกล้วยอยู่นำอยู่เลย ถ้าเว้าถึงคนก็สิประมาณว่ามีมารยาททางสังคมคัก บ่มาวุ่นวายหม่องนี้ หรือว่ามันอาจจะต้องมีอิหยังแปลกๆ ที่ลิงบ่มาหม่องนี้ หมู่เจ้าคิดคือข่อยบ่ เอาละ เมื่อพวกข่อยชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติภายในถ้ำจุดนี้แล้ว ก็ได้พากันย่างออกมานอกถ้ำเพื่อไปชมอีกจุดหนึ่ง แต่ตรงนี้ต้องย่างลอดเข้าไปตามอุโมงค์ ถ้าเป็นช่วงเดือนกรกฎาถึงเดือนพฤศจิกาเด้อ ต้องนั่งเรือเข้าไปเด้ เพราะว่าตรงนี้น้ำมันสิท่วม แล้วก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของการมาเที่ยวชมพร้อม ตรงที่เฮาจะไปนี่เอิ้นว่าหุบผาสวรรค์ บอกเลยว่าถ้าย่างลอดอุโมงค์ออกมาแล้วทุกคนจะต้องว้าว เหมือนเฮาทะลุออกมาอีกมิติหนึ่งเลยล่ะ นี่เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง แนมเบิ่งโลดจ้า พอเฮาลอดอุโมงค์มา โอ้ จั่งใดจะมาแจ้งสว่างอยู่นี่ ซึ่งรอบข้างนี่เป็นภูเขาทั้งเบิดเลยที่ล้อมรอบอยู่ตรงนี้ พอย่างเข้ามาแล้วสิบอกเลยว่ามันหนาวแล้วก็เย็นยะเยือกแฮง ขนาดว่าข่อยใส่เสื้อแขนยาวเนาะ ยังรู้สึกได้เลยถึงความเย็นแหมพี่น้อง มันเย็นแบบเย็นแฮง เอาง่ายๆเลยว่าเย็นแบบขนหัวลุกว่าจั่งซี้ซะเถาะ แล้วถามว่าหม่องนี้มีลมพัดบ่ มันก็บ่ได้มีลมพัดเด้พี่น้อง ลมก็สิมาเป็นละลอกละลอก แต่ว่าเบิ่งแล้วคือแบบมันนิ่งแฮงแหมจ้า ใบไม้นี่แทบบ่กระดิกเลย แต่ว่าความเย็นนี่บอกเลยสุดยอดแฮง พอมาฮอดตรงจุดนี้ก็สิมีถ้ำเล็กถ้ำน้อยให้ได้เข้าไปเบิ่ง หนึ่งในนั้นก็สิมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อถ้าไผได้เข้าไปแล้วก็เอาน้ำมาประพรมที่ศีรษะหรือว่าใบหน้าก็สิเกิดความเย็นสดชื่น ความสุข ความชุ่มเย็นในชีวิต จุดนี้ก็ค่อนข้างเข้าไปยากนิดนึงเด้อ เพราะว่าต้องนั่งคานเข้าไป พอนั่งคานเข้าไปแล้วก็สิพบโพรงถ้ำที่เก็บน้ำไว้เต็มเลย แต่เอาโตเข้าไปบ่ได้เด้อจ้า ได้แค่ยื่นมือเข้าไปแล้วเอากระบวยตักน้ำมาได้แค่นั้นจ้า ช่วงที่ยืนต่อคิวเข้าไปในบ่อศักดิ์สิทธิ์นั่น มันก็บ่มีอิหยังเด้ แต่พอช่วงหมู่ข่อยเข้าไปส่ำนั่นล่ะพี่น้อง จักแม่นโตอิหยังฮ้องขึ้นมา โอด โอด โอ้ย มันก็เข้าไปบ่ได้เนาะ ทางในเนาะ ได้ยินแต่เสียง หวาย ข่อยละฟ้าวออกมาไวปานหยังพี่น้อง ย้านค่ะ <laughs> ข่อยย้านแนวที่มันแนมบ่เห็นแหมพี่น้อง <laughs> บาดนี้นี่น้องสาวว่า บุ้ย มึงนี่แล่นหนีบ่คิดชีวิต มึงบ่ห่วงลูกห่วงผัวมึงเลยเนาะ เอ้ย บ่แล้วเนาะ ข่อยย้านเนาะ จนน้องบอกว่า คันแม่นภูเขาถล่มลงมานี่ก็คือแบบว่าเจ้าของสิรอดอยู่ผู้เดียวเนาะ ผู้อื่นตายเบิด โอ้ย บ่ว่าแล้วค่ะ <laughs> มันตกใจย้านก็ฟ้าวแล่นเท่านั้นตั๊ว เพราะอยู่ในหัวนี่มีแต่คิดว่าหม่องนี้ลึกลับแปลกๆ หลังจากที่ไปบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วออกมายืนอยู่ตรงหุบผาสวรรค์อีกรอบหนึ่ง หม่องนี่ละที่ข่อยสองจิตสองใจ ว่าสิเข้าไปข้างในดีบ่ เพราะว่าตอนที่ยืนอยู่นั่นมันมีลมพัดเย็นๆอ้อมโตข่อย เป็นลมพัดอ่อนๆนี่ล่ะ ถ้าบ่สังเกตก็สิรู้สึกว่าเป็นลมธรรมดาเนาะ พอเข้ามาตรงหุบผาสวรรค์นี่ทุกคนก็สิรู้สึกว่าเย็นสบายสดชื่นนี่เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ที่ข่อยรู้สึกว่าลมที่พัดมานั่นมันพัดจากแอวด้านข้างขึ้นไปใส่ท้ายทอย แล้วก็พัดอ้อมมาข้างหน้าผ่านแก้มขึ้นไปทางหน้าผาก ข่อยเลยเอะใจว่าลมอิหยังคือพัดแนวนี้ แต่ก็เก็บไว้ในใจ บ่เว้าบ่ทัก เพราะสถานที่แบบนี้ห้ามทักอิหยังทั้งนั้น พอทุกคนบอกว่า ปะ เดินเข้าไปดูข้างในกันเถอะ ข่อยก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ย่างตามทุกคนเข้าไปในถ้ำ ถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำพญานาคี ผู้ใดที่มีความเชื่อและศรัทธาทางนี้มากราบไหว้ได้เลยเด้อค่ะ ข้อยสิบอกว่าเพิ่นให้โชคแม่นแฮง น้องสาวข้อยก็ได้โชคจากหม่องนี้ละจ้า ขอพรเพิ่น เพิ่นก็เลยให้ น้องสาวข้อยเพิ่นก็สายนี้อยู่แล้วเนาะ แต่ส่วนโตของข้อยหม่องนี้ข้อยนั่งอยู่ได้บ่ดน เพราะข้อยรู้สึกว่าข้อยแน่นหน้าอกแฮง ก็เลยขอทุกคนออกมายืนถ่าอยู่หุบผาสวรรค์ ข้อยก็บ่สามารถอธิบายได้ดอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่ได้เห็นนั่นมันเป็นเพราะอิหยังกันแน่ อาจจะเป็นความบังเอิญ หรืออาจจะเป็นธรรมชาติของภูมิประเทศหม่องหั้นอยู่แล้วก็ได้ แต่ข้อยฮู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้อยนี่มันคืออิหยัง สำหรับไผที่หาหม่องเที่ยวหรือว่าศรัทธาในทางนี้เด้อจ้า บอกเลยว่าถ้าทุกคนมาหม่องนี้บ่ผิดหวังแน่นอนจ้า ธรรมชาติสวยงามร่มรื่น แล้วก็ได้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เฮานับถือตามความเชื่อความศรัทธาของเฮานั่นล่ะพี่น้อง หม่องนี้คือวัดถ้ำเขาประทุน อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง สามารถเสิร์ชในกูเกิลแล้วตามมาเที่ยวได้เลย รับรองเลยว่าทุกคนมาบ่ผิดหวังกับความงามของธรรมชาติหม่องนี้ และความน่าอัศจรรย์หลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นหม่องนี้ ไผเคยไปแล้วแล้วก็ได้ชมความงามมาแล้ว เม้นมาบอกกันแหน่เด้อจ้า